อันนี้คือวิธีการลด ความดันตัวล่างนะครับ ก็ เป็นวิธีการที่ได้ผลแล้ว แล้วก็ใช้เวลาไม่เกินสามเดือนก็ก็ ก็ได้ผลนะ ว่าอย่างนั้นเถอะ ก็จริงๆแล้วก็เลยมาแชร์กัน ทีนี้วิธีการมันก็คือ อการลดน้ำหนัก นะ การลดน้ำหนักเนี่ยทำให้เราสามารถที่จะลดความดันตัวล่างได้แบบตรงไปตรงมา อย่างกรณีของผมเนี่ย จริงๆนะ ช่วงที่ก่อนจะเริ่มโควิดเดือนเมษายน วันที่เก้าเมษายนเนี่ย ผมแคร์เรื่องความดันตัวล่าง กะว่ามันจะควรไม่เกินสักแปดสิบนะสำหรับ คนทั่วไป นะทีนี้ เอ่อ ก็ผมวัดช่วงนั้นนะไปวัดที่โรงพยาบาลนู่นนี่นั่นเขาก็บอกว่าเออมันเก้าสิบนะเพราะฉะนั้นแล้วคุณจะต้องลด ความดันตัวล่างด้วยวิธีการใดก็ได้แต่หมอก็ไม่ได้บอกอะไรอ่ะบอกว่า เออไอคนวัดวัดความดันเนาะเขาก็จะไม่บอกอะไรอยู่แล้ว เขาบอกว่าเออคุณก็ไปหาทางลดมาแล้วกัน ก็ไปศึกษาข้อมูลทั่วไป มีอันนึงที่ฟังดูเหมือน จะยากนะก็คือการลดน้ำหนักลง ประมาณ เอ่อ ห้าถึงเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ไม่เกิน สิบเปอร์เซ็นต์ เขาบอกว่ามันก็จะลดค่าเฉลี่ยความดัน ตัวที่มีปัญหาลงอย่างน้อย สิบ มิลลิเมตรประหลอด อ่ะ ผมตั้งเป้าว่ามันจะต้องอยู่ แปดสิบ ถูกไหมแล้วเฉลี่ยในช่วงของแรกๆเนี่ยวันที่ เก้า ถึงวันที่ สิบสี่ เนี่ยมันก็ประมาณเกือบ เก้าสิบ ถ้าดูกราฟเนี่ยก็คือช่วงช่วงนี้ นะ แปดสิบเจ็ด บ้าง แปดสิบเก้า บ้าง เก้าสิบ บ้าง แล้วปัจจุบันเนี่ยเมื่อเวลาผ่านไปประมาณ สาม เดือนเนี่ย ผมวัดความดันนะจริงๆผมวัดทุกวันเลย นะวัดตัวบนตัวล่าง แล้วก็วิธีการวัดคือผมจะตื่นขึ้นมาปุ๊บสิ่งแรกที่จะทำหลังจากตื่นนอนไม่เกินครึ่งชั่วโมงเนี่ยก็จะมา ใช้เครื่องวัดความดันที่แขนวัดความดัน ตัวบนเนี่ยไม่ค่อยเป็นปัญหาหรอกแต่จริงๆก็ไม่เชิงนะตัวบนเนี่ยถ้าดูดีๆนะ สำหรับช่วง ช่วงที่ความดันตัวล่างผมเก้าสิบตัวบนมันก็จะหนึ่งร้อยยี่สิบกว่าอะไรประมาณนั้น ซึ่งมันก็ ดูไม่ดีอ่ะมันควรจะอยู่ที่ช่วงนี้ตัวบนหนึ่งร้อยยี่สิบตัวล่างแปดสิบอ่ะ ก็มองไว้เป็นเป้าหมายก็แล้วกัน นี่ มาดูว่าตอนนั้นอ่ะผมก็จะน้ำหนักอยู่ที่หกสิบเก้า ความดันก็เป็นแบบนี้ แต่พอไปเรื่อยๆเนี่ยวัดทุกวันวัดทุกวันตอนเช้าเนี่ย อันนี้คือณวันที่ จริงๆถ้าไปดูสามเดือนพอดีนะณวันที่ สามเดือนหกเนาะเนี่ยผมก็ทำข้อมูลดูมันก็จะอยู่ประมาณแค่สัก แปดสิบและเจ็ดสิบกว่าอะไรประมาณนั้นถ้าผมณวันนี้เลยเนี่ยคือ วันที่สามสิบเดือนหกเนี่ยน้ำหนักผมอยู่ที่ หกสิบสี่จุดสอง กิโลกรัม ความดันตัวล่างเนี่ยอยู่ที่ เจ็ดสิบห้า เจ็ดสิบเจ็ด โดยประมาณ ตัวบนเนี่ยไม่ต้องสนใจเลยว่าเออเพราะมันแค่ร้อยเดียวอะไรเงี้ยร้อยนิดหน่อยมันไม่ถึงร้อยยี่สิบแล้ว ก็ชิวๆจริงๆชิวๆมาตั้งแต่ความดัน ช่วงที่มันเริ่มลดน้ำหนักจากหกสิบเก้าเหลือประมาณสักหกสิบห้าก็เริ่มก็ถือว่าเริ่มใช้ได้แล้วนะช่วงนี้ นะ ก็โดยสรุปก็คือกำลังบอกว่าถ้าคุณมีปัญหาเรื่องความดัน ไม่ว่าจะเป็นตัวบนหรือตัวล่างที่มันเป็นความดันสูงนะสูงกว่าค่าที่กำหนดเนี่ย การลดน้ำหนักประมาณ หกเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปเนี่ยก็ได้ได้ผลแล้วอย่างของผมเนี่ย จากหกสิบเก้าหรือหกสิบสี่มันลดประมาณ หกถึงเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ตัวมิลลิเมตรประหลอด ความดันตัวล่างเนี่ยจากเนี่ยแปดสิบแปด แปดสิบเก้าก็จะเหลือแค่ เจ็ดสิบเจ็ด เจ็ดสิบแปด เจ็ดสิบเก้าเนาะก็ลดลงไปสิบ ถือว่าใช้ได้แหละวิธีการนี้ก็ ไม่ต้องทานยาอะไร ลดน้ำหนักอย่างเดียวเอาลดลดน้ำหนักแบบ healthy นะอันนี้อันนี้ลดแบบจริงจัง healthy ก็คือกินให้มันน้อยมื้อลงเหลือแค่สองมื้อ ไม่กินน้ำตาลอะไรเงี้ยกินไฟเบอร์ผักเป็นหลัก โปรตีนเป็นอาหารหลัก เท่านั้นเองปล่อยเวลาไปสามเดือนเนี่ย นอกจากน้ำหนัก ตัวลงแล้วเนี่ยผลพลอยได้เชิงสุขภาพที่เห็นเห็นเลยซึ่งเป็น root cause ของปัญหาต่างๆคือความดันเนาะ มันก็ลดลงได้จริงๆประมาณสิบมิลลิเมตรประหลอด ไม่ต้องไปใช้อาหารเสริมนู่นนี่หรอกมัน เราเราเคยลองแล้วมันไม่ work หรอกก็วิธีนี้ work สุดแล้วแล้วก็มันเห็นผลชัดเจนเนี่ยเลยเอามาบอก นะ